สวัสดีครับผม One Way นะครับเรามามีรายการใหม่นะครับเป็นรีวิวไปเรื่อยนะครับวันนี้เราจะมารีวิวจอมิโก้กันนะครับ เพิ่งสั่งมาราคาก็ ประมาณ สามพันเก้าร้อย นะครับสั่งใน Lazada หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์นะครับเดี๋ยวลองมาดูกันว่าจะลื่นไหลหรือเปล่าเป็น ไอ พี เอส นะครับจอ ข้างในกล่องก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับแล้วก็ขาตั้งแล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับ จอก็จะเป็นสีขาวนะครับเดี๋ยวขามาประกอบก่อน น็อตก็จะให้มาสามตัวนะครับ เราแกะน็อตมาประกอบกันเลย ใส่ ตัวเดียวครับ นี่ก็จะเป็นตัวล็อกของมันนะครับใส่ในรูตรงนี้ตรงนี้นะ ปึ๊บพอเข้ารูปั๊บก็ยึดน็อต จอตัวจอเป็นยี่สิบสี่นิ้วนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะลื่นไหลไหม ผมก็เอามาเล่นเกมแล้วก็ไว้ทำงานด้วยนะครับ สั่งใน Lazada นะครับ ประกอบก่อนจุ๊บ เสร็จแล้วก็ขาหน้าจอนะครับมาประกอบ ต่อเลย เหมือนมุมแรง เราก็จะใส่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็น็อตนะครับมียึดตรงขา ยึดได้เลย ไขควงไข เมื่อกี้นะครับตัวน็อตที่เขาให้มามันใช้ไม่ได้นะครับมันเข้ารูไม่ได้น็อตใหญ่เกินไปเราจะใช้ตัวนี้แทนนะครับผมมีอยู่แล้ว เราก็ต้องมาแต่งกันหน่อยนะครับ น่าจะดีขึ้นกว่าเก่า แต่ก็เป็นเรื่อง ปกตินะครับน็อตบางตัว ให้มาแต่ส่วนใหญ่ก็จะให้มาพร้อมประกอบพอดีกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปเสียบคอมให้ดูกันนะครับ ก็ประกอบเสร็จแล้วครับยากหน่อยครับน็อตใช้ สามสี่ ตัวนะครับเขาให้มาไม่ตรงนะครับ ยี่ห้อมิโก้นะครับก็ตามราคานะครับ สามพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับ สั่งใน Lazada นะครับจอก็เป็นสีขาว ยี่สิบสี่ นิ้วนี่ครับยี่ห้อมิโก้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์เดี๋ยวผมจะเสียบเข้าคอมนะครับแล้วก็มาดูกันว่าภาพจะลื่นไหลแค่ไหนแล้วก็สีสดหรือเปล่านะครับจอเป็น ไอ พี เอส นะครับแล้วก็ ดูกันว่าจะลื่นไหมเจอกันนะครับเดี๋ยวผมประกอบคอมก่อน เกมที่ผมจะเล่นก็เป็นเกม Jump Force นะครับ
ใครเอ่ยฟิเซอร์ โกคุง ทุกคนเรียกว่าใครทุกคนเรียกว่าอะไรครับ โงกุลโกคุงอาคารอส อ่านอ่านซับไทยเอานะครับบางทีผมอ่านไม่ทัน แต่ภาพสวยมาก โลกนี้สิ้นสุดเพียงเท่านี้แล้ว แกไม่มีสิทธิ์ทำกำหนดอย่างนั้น ช่างเป็นคนที่ดื้อด้านซะจริงๆงั้นก็ตายซะ หน่อย หลบได้ แย่แล้วสิโอ้โหน่าสงสารเพราะว่าแกหลบไง
โอเคครับสำหรับใครที่อยากดูในเรื่องเกม Jump Force นะครับเข้าไปดูได้ที่ช่องนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย